บนโซเชียลมีการแชร์เกี่ยวกับคำเตือนอาหารปลอมเอาไว้มากมาย ทั้งให้ระวังสาหร่ายที่ทำจากถุงดำ อีกทั้งมีเนื้อปลอม ไข่ปลอม และข้าวสารปลอมจากพลาสติก เรื่องไหนจริงเรื่องไหนเท็จ พบคำตอบในชัวร์ก่อนแชร์ checklist ร้อยเรียงเรื่องฮิตติดอันดับจากชัวร์ก่อนแชร์ อันดับที่ 5 คลิปการผลิตเนื้อปลอมจริงหรือ
มันไม่น่าใช่เครื่องทำเนื้อปลอมนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นคนในวงการจะทราบกันดีว่าเครื่องนั้นคือเครื่อง Two Roll Mill นะครับ
ที่เราเห็นในคลิปอะค่ะก็จะเรียกว่าเครื่องผสมแบบ2ลูกกลิ้งซึ่งในอุตสาหกรรมยางเนี่ยก็จะเอามาใช้สำหรับผสมยางกับสารเคมีต่างๆในคลิปจะมีการผสมยางที่เป็นสีแดงแล้วก็สีขาวเพื่อปรับให้เฉดสีได้ตามที่ต้องการ
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงเครื่องที่เห็นในวิดีโอนั้นคือเครื่องที่ชื่อว่า Two Roll Mill หรือเครื่องผสมแบบ 2 ลูกกลิ้งใช้ในอุตสาหกรรมยาง และสิ่งที่ดูคล้ายๆกับเนื้อในวิดีโอนั่นก็คือแผ่นยางที่ผ่านการผสมสีแดงกับสีขาวนั่นเองครับ อันดับที่ 4 คลิปเตือนไข่ปลอมจริงหรือ
ถ้าบอกว่าเป็นไข่ปลอมตรงนี้คงไม่มีข้อมูลจริงๆครับแต่ถ้าเกิดเราเรียก2คลิปเนี่ยเป็นไข่ด้อยคุณภาพตรงนี้เราเรียกได้เต็มปากเต็มคำเลยครับในแง่ของคุณภาพของไข่โดยรวมเนี่ยไข่แดงจะดูเรื่องของความนูนของไข่อย่างที่2ก็คือก็มาดูเรื่องของไข่ขาวที่เป็นวง
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อนะครับ เพราะไข่ที่เห็นในวิดีโอที่แชร์นั้นเป็นไข่ที่ด้อยคุณภาพไม่ใช่ไข่ปลอมแต่อย่างใด และการจะเลือกซื้อไข่ที่คุณภาพดีนั้น เราสามารถสังเกตได้จากเปลือกที่มีความเรียบเนียน และไข่แดงมีลักษณะนูน รวมถึงไม่มีกลิ่นเหม็นเน่าครับ อันดับที่ 3 คลิปผลิตข้าวสารปลอมจริงหรือ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ เครื่องนั้นเป็นเครื่องผลิตเม็ดพลาสติกรีไซเคิลค่ะ
ที่เราไปกันนี้คือโรงงานผลิตเม็ดพลาสติกรีไซเคิลรายใหญ่ของไทยครับ คุณสุภาพรเห็นคลิปปุ๊บก็ยืนยันอย่างมั่นใจ
ทราบเลยค่ะว่าเป็นเครื่องผลิตเม็ดพลาสติกไม่ใช่เครื่องผลิตข้าวสาร ในภาพที่คนงานเขาใส่เข้าไปเนี่ยเป็นเศษที่เขาผลิตถุงพลาสติกเพื่อที่จะหลอมทำเม็ดพลาสติกก็เอากลับไปขายให้โรงเป่าถุง หรือว่าโรงฉีดขึ้นรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเม็ดพลาสติกกิโลนึงก็ 40-70 บาทอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่จำเป็นต้องมาเอาพลาสติกมาทำข้าวสารปลอม มันไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่ต้องเอามาทำ
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงเพราะเครื่องที่เห็นคือเครื่องผลิตเม็ดพลาสติกรีไซเคิลไม่ใช่เครื่องผลิตข้าวสารปลอมนะครับ การนำคลิปที่ไม่เกี่ยวกันมาเขียนบรรยายเป็นคนละเรื่องแบบนี้ เป็นอีกหนึ่งในกลอุบายของนักแชร์เรื่องหลอกลวงที่เราต้องระวังครับ อันดับที่ 2 เตือนสาหร่ายปลอมทำจากถุงดำถุงยางจริงหรือ
ผมว่ามันไม่น่าเป็นไปได้นะครับพลาสติกเหล่านี้เนี่ยจะมานั่งทำเนี่ยเป็นสีดำแล้วมาเปลี่ยนสภาพหรืออะไรเนี่ยมันยาก
แค่ดูจากคลิปซึ่งเป็นภาษาจีนนี่ก็เห็นได้ชัดแล้วนะครับ
มันชัดเจนเลยว่ามันไม่ใช่ทำจากพลาสติก ดูการหักเนี่ยมันสามารถหักได้ง่าย ถ้าเกิดเป็นพลาสติกจริงแล้วเนี่ยการหักพวกนี้เนี่ยไม่น่าหักได้ แล้วก็มีการฉีกขาดง่ายเห็นไหมฮะนี่ขนาดเขาพยายามบอกความเหนียวให้เราดูว่าเหนียว
วิธีที่เราจะพิสูจน์สาหร่ายจริงเองได้ง่ายๆนั้นก็แค่เอาไปแช่น้ำ
เอาไปแช่น้ำเขาพองตัวแล้วดูดน้ำเข้าไปในตัวได้ อันนั้นเป็นสาหร่าย
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงเพราะสิ่งที่เห็นในวิดีโอที่แชร์กันนั้นคือสาหร่ายแห้งหรือสาหร่ายจีฉ่ายที่แช่น้ำไม่ใช่สาหร่ายปลอมที่ทำจากถุงดำหรือถุงยางแต่อย่างใดนะครับสังเกตได้จากการหักและการฉีกขาดที่ง่ายหากเป็นพลาสติกจะมีความเหนียวมากกว่านี้และต้องใช้แรงในการดึงมากกว่าถึงจะขาดรวมทั้งไม่รู้สึกเหมือนเป็นอาหารด้วยครับ และอันดับที่ 1 เนื้อปลาปลอมจริงหรือ
ในความเห็นว่าไม่จริงอันนี้คือลักษณะการแช่แข็งที่ไม่ได้คุณภาพว่างั้นเถอะเป็นปกติการที่เอาพลาสติกซึ่งกินไม่ได้มาทำมันก็ไม่มีประโยชน์มันคุ้มหรือเปล่าใช่ไหมว่าปลาเรามีตั้งหลายเกรด
เกิดอะไรขึ้นในตู้เย็นครับ เนื้อปลาที่เคยนุ่มถึงเปลี่ยนสภาพไป
คือตู้แช่แข็งบ้านเราเนี่ยอัตราการเกิดการแช่แข็งมันจะช้าภาษาวิชาการเรียก slow freezing แล้วอยู่นานๆผลึกน้ำแข็งที่เกิดขึ้นจะใหญ่มันจะไปเบียดเนื้อของปลาเองเนี่ยทำให้โปรตีนเนี่ยเสียสภาพเลยมันก็จับน้ำไม่อยู่ตัวน้ำแข็งส่วนหนึ่งก็มาจากตัวในเนื้อปลาเองนะฮะเพราะไอ้น้ำที่เคยอยู่ในเนื้อปลาจะเสียไปละพอเราทำให้หายเย็นมันก็ละลายหลุดออกมาหมดภาษาวิชาการเรียก dip loss ละลายออกมาก็เป็นช่องว่างเต็มหมดมันเนื้อปลามันจะแห้งมันก็จะคล้ายๆกับฟองน้ำ
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อครับ เพราะสิ่งที่เห็นในวิดีโอคือเนื้อปลาที่ถูกแช่แข็งไว้นาน จนไม่ได้คุณภาพทำให้น้ำในเนื้อปลากลายเป็นผลึกน้ำแข็งขนาดใหญ่ เมื่อนำมาละลาย เนื้อปลาจึงเปลี่ยนสภาพไป ไม่ใช่เนื้อปลาปลอมอย่างที่เข้าใจกันครับ จะเห็นได้ว่าคลิปส่วนใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับอาหารปลอมนั้น ก็มักเป็นการนำคลิปจากอีกบริบทหนึ่งมาใส่ข้อความที่ไม่เกี่ยวข้องกัน หรือบางครั้งก็เป็นความเข้าใจผิด ดังนั้นก่อนจะตกใจก่อนจะหลงเชื่อคลิปใดควรจะตรวจสอบให้แน่ใจก่อนนะครับ คุณผู้ชมสามารถรับชมเนื้อหาโดยละเอียดของทั้ง 5 เรื่องฮิตและคลิปตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกกว่า 2,000 เรื่อง ได้ที่ช่อง YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จเพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับ เข้าไปที่เพิ่มเพื่อนและพิมพ์ค้นหา @sure and share
ก็ในปัจจุบันนี้มีการแชร์ข่าวสารเป็นอย่างมาก ถ้าอยากจะแชร์ข่าวอะไรก็อยากให้ตรวจสอบกันนิดนึงครับ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม